สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการจัดกลุ่มแอปพลิเคชันให้มันเป็นกลุ่มเป็นโฟลเดอร์ในหน้าจอซ่อนของเครื่อง Moto G20 ซึ่งเป็น pure Android อันนี้เขามีให้คุณใช้งานเพื่ออะไรเพื่อความสะดวกไงอันนี้หน้าจอซ่อนเป็นไงก่อนหน้าจอซ่อนเหรอเราก็ลูดนิ้วลื่นขึ้นไปข้างบนแบบนี้เราก็จะเห็นหน้าจอซ่อนแบบนี้ก็คือ แอปพลิเคชันทั้งหมดที่มีอยู่ในเครื่องโทรศัพท์ของคุณมันจะอยู่ที่นี่เวลาเราลูดแบบนี้เนี่ย คือเวลาเราใช้งานน่ะแอปพลิเคชันที่เราอยู่ข้างนอก มันเป็นแอปที่เราใช้บ่อยอยู่แล้วเนี่ยหนึ่งนะแล้วบางแอปเราก็ไม่ค่อยได้ใช้เราก็ไม่ออกมามันจะอยู่ข้างในโอเคไหม แต่ว่าเวลาเราอยากจะใช้งานแอปที่ไม่ค่อยได้ใช้งานน่ะเวลาเราลูดเข้าไปปั๊บเนี่ย พี่ มันเยอะนะ <laughs> เราจะหาเจอบางทีเราลงแอปไว้เพียบเลยหายากทำยังไงอันนี้มันก็จะมี2หลักคิดให้มันจัดเป็นกลุ่มเป็นโฟลเดอร์เอาไว้หลักคิดแรกก็คือเอาแอปที่เราใช้งานบ่อยๆจัดเอาไว้ในโฟลเดอร์เมื่อเข้ามาในหน้านี้ปุ๊บกดปุ๊บเข้าไปในโฟลเดอร์แล้วก็สามารถเลือกใช้งานมันจะง่ายแล้วก็เร็วอีกแบบหนึ่งแนวคิดอีกแนวคิดหนึ่ง คือเอาแอปที่ไม่ได้ใช้งาน จัดไปเป็นโฟลเดอร์เอาไว้ มันจะได้ไม่เกะกะเหลือแต่แอปที่เรามักจะใช้งานแม้จะไม่ค่อยได้ใช้ให้มันอยู่ข้างนอกเราจะได้กดมันได้ง่ายขึ้นไม่อย่างนั้นโอ้โหหาทีลำบากรำคาญอะไรประมาณอย่างนั้นเอาก็ แล้วจะจัดยังไงจัดยังไงเราก็ไปติ๊กที่จุด3จุดมุมบนด้านขวาตรงนี้นี่เราจะกดลงไป เราก็จะเห็นคำว่าสร้างโฟลเดอร์เห็นไหมเราก็ติ๊กลงไปบนสร้างโฟลเดอร์ อย่างแรกก็คือเขาให้คุณตั้งชื่อคุณอยากจะตั้งชื่อมันว่าอะไรเราตั้ง G กันแล้วกันเอากันง่ายๆดื้อๆเลย เสร็จแล้วเรากดย้อนกลับลงมาเอาแป้นพิมพ์ออกเสร็จแล้วเราก็เลือกเอาแอปพลิเคชันที่เราไม่คิดใช้งานเอาของผมนะผมจะเอาแบบที่ไม่ได้ใช้งานเอาไปเก็บไว้เป็นโฟลเดอร์มันจะได้ไม่เกะกะอะไรอย่างเงี้ยเราก็ติ๊กลงไปบนแอปที่เราจะเก็บติ๊กลงไปไม่มันติ๊กเป็นเครื่องหมายถูกแบบนี้ขึ้นมาเราจะเอาอะไรเข้าไปบ้าง เช่นอันนี้ไม่ได้ใช้อันนี้ไม่ได้ใช้อันนี้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ <coughs> ไม่ได้ใช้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  <laughs> โอเคพอละทำให้พอเป็นแนวทางโอเคแล้วเราก็กดคำว่าเสร็จสิ้น ที่นี่แค่นี้เอง แอปพลิเคชันที่ไม่ได้ใช้งานมันก็จะเก็บไปเป็นโฟลเดอร์ที่เรียกว่าตัว G เห็นไหม เวลาอยากใช้ขึ้นมาเราก็แค่เอานิ้วเราติ๊กเข้าไปติ๊กลงไปตรงนี้ เราก็จะเห็นแอปมันเก็บเอาไว้ในโฟลเดอร์แบบนี้เราอยากจะใช้ก็แค่ ติ๊กลงไปบนแอปที่เราอยากใช้งานแค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมายมันก็จะเกิดคำถามสิเอาพี่เดี๋ยวนะแล้วถ้าเกิดผมอยากเอามันออกมาหรืออยากเอาอะไรเข้าไปทำไง อยากจะเอาอะไรเข้าหรือเอาอะไรออกหมายถึงเอาแอปเข้าหรือแอปออกเนี่ยนะเราก็แค่กดนิ้วแช่ลงไปบนโฟลเดอร์นะกดแช่ลงไปเราก็จะเห็นคำว่าแก้ไขเห็นไหมเราก็กดแก้ไขนี่ เข้ามาแล้วอยากจะเอาอะไรออก ก็เอาติ๊กถูกออกสิพี่เช่นเอาสักอันกันแล้วเอาติ๊กถูกออกโอเคไหมอยากจะเอาอะไรเข้าคุณก็ติ๊กถูกขึ้นมาก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมายเสร็จแล้วคุณก็มากดเสร็จสิ้น เรียบร้อย จบไม่มีอะไรมากมายบางคนถามอีกแล้วพี่แล้วผมอยากจะเลิกใช้ <laughs> อยากจะเลิกใช้โฟลเดอร์ตรงนี้ผมคือไม่เอาแล้วอยากให้มันเป็นเหมือนเดิมได้ไหมอยากจะเอาโฟลเดอร์ออกไม่เอาละเกะกะ ก็เอานิ้วเรากดแช่ลงไปอีกนั่นแหละบนโฟลเดอร์ตรงนี้นะเราก็จะเห็นคำว่าลบเห็นไหมก็คือการลบโฟลเดอร์มันไม่ใช่ลบแอปมันไม่ใช่ถอนการติดตั้งแอปนี่คือการลบโฟลเดอร์ เราก็กดลบลงไปนี่แค่นั้นเองแอปพลิเคชันที่เราเอาไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์มันก็จะกระจายตัวออกมาเหมือนเดิมอยู่ในที่ที่เดิมที่มันเคยอยู่ อันนี้ก็เป็นการจัด หมวดหมู่จัดกลุ่มจัดโฟลเดอร์จัดอะไรสักอย่างหนึ่งนะในแอปพลิเคชันในหน้าจอซ่อนเพื่อความสะดวกในการใช้งานของคุณเวลาใช้งานมันจะได้ง่ายขึ้นหรือว่าอยากจะลูดหาให้มันเป็นธรรมชาติก็ไม่ต้องทำก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้นนั่นแหละก็ไปทำทำไมเรา อันนี้แล้วแต่ชอบอันนี้ผมว่ามันก็โอเคดีนะเดี๋ยวว่าจะลองไปแล้วไปลองจัดดูผมก็มีตั้งหลายอันนะผมว่าเยอะนะที่ไม่ได้ใช้งานเนี่ยไม่รู้จะเอาไว้ทำอะไรกองเอาไว้ก็เกะกะจะถอนก็ถอนไม่ได้ก็เก็บไว้เป็นหมวดหมู่ไม่เกะกะลูกตาเอาเหลือที่เราใช้งานไว้ก็พอประมาณนั้นแหละเอามาฝากกันแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ